บีจีปทุมเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ เพราะนอกจากเจชนาธิปแล้ว พวกเขาก็ยังมีนักเตะต่างชาติที่อันตราย โดยเฉพาะเกมแดนกลาง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของพวกเขา และมีนักเตะที่มีคุณภาพหลายคน ดังนั้นเราเองต้องปรับเทคนิคในการเจอกับบีจี เราเคยมาที่นี่เมื่อปีก่อน และได้เห็นการต้อนรับและความน่ารักของแฟนฟุตบอลชาวไทย ที่เมืองไทยมีสนามแข่งขันที่ดี และมีแฟนบอลที่มี passion กับเกม เราอยากโชว์สไตล์ของเรา อยากจะโชว์ฟุตบอลที่สวยงามให้ทุกคนได้เห็น โทรุ โอนิกิ กล่าวก่อนนำทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่บุกมาดวลกับบีจีปทุมยูไนเต็ด ที่มีอดีตลูกทีมอย่างเจชนาธิป สรงกระสินธ์ ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม วันอังคารที่ 24 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกา ที่สนามบีจีสเตเดียม